สวัสดีทุกคนกันอย่างเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่กันใน map ร้านอาหารเหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้ เราเปลี่ยนจากร้านอาหาร Restaurant Tycoon สองกลายเป็นร้านอาหารขยะนั่นเองเบื่อแล้วตกแต่งร้านอาหงร้านอาหารอะไรเราจะมาขายขยะกันรอบนี้ นี่เลยโหลดคะแนน <laughs> โหลดคะแนนเอ้ยกอร์ดอนแรมซี่
Your food tastes like you got it from the trash, you idiot sandwich.
รสชาติอาหารของนายมันอย่างกับเอามาจากถังขยะเลยไอ้แซนด์วิชโง่
You want a successful restaurant?
ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จกับร้าน อาหารนี้แล้วก็โชคดีฉันว่านาย
Good luck. I predict you'll be homeless in ten years with this cooking.
เป็น คนไร้บ้านไปสิบปีแน่ทำไมแปลว่าบาดเจ็บอะ สิบปีต่อมา ไหนอ้าวไหนไม่เห็นมีร้านเลย ไหนสิบปีต่อมารับถังขยะจากด้านนอก หมายถึง ให้เราเก็บขยะอย่างเงี้ยเหรอไม่เห็นมีถังขยะเลยนะมีแต่ขยะ อ๋อแล้วก็ใช้หนึ่งอุ๊ยตกใจหมดสร้างโต๊ะต้นไม้น่ารักห้าคนคืออะไรวะอะไรคือต้นไม้ห้านะต้นไม้น่ารักห้าคนอย่างนี้เราต้องไปเก็บขยะกันก่อนอย่างนี้เราจะสร้างอาหารแบบ masterpiece ลองอร่อย ร้านนู้นชื่อฮิเมะพาราไดซ์ใช่ไหมร้านนี้เราจะชื่ออะไรดี ฮิเมะทาชพาราไดซ์ใส่อาหารใส่ถังขยะใส่ถังขยะแล้วหาอาหารใส่ถังขยะ ใส่ถังขยะแล้วเพื่อนเช่านี่เป็นไงล่ะเราสามารถสร้างบริโตจากขยะได้โคตรเก่งรวบรวม รวบรวมวิตรงนี้เขามีประกาศจับอะไรอะ <laughs> Dead or Alive หนึ่งล้านดอลเลยอะไม่ทำแล้วร้านอาหารอะ Missing Pet สัตว์ที่หายไป คุณเคยเห็นเขาไหมเกิดเจอรบกวนแจ้งหนึ่งสองสาม เบอร์แบดแอสเซนเรามาทะเลทลายอะไรเราต้องไปทำแบบอาหารเกรด ห้าดาววิเขาโมโหแล้วว่าเฮ้ยมีอย่างนี้เลยเหรอใส่ใส่อ๋อที่เก็บของเต็มมันใส่เท่าไหร่อ่ะเตรียมอาหารแป๊บนึงแป๊บนึงคุณลูกค้าคุณลูกค้าแป๊บนึงแตงโมไป เอ้ย เสิร์ฟช้าก็โดนเดี๋ยวอ่าแตงโมอีกแล้วอ่าไม่อร่อยเลย เอ้ยแต่ว่าคนนี้เขาไม่ตีเราแล้วก็ไม่ด่าเราด้วยไปครับขยะของคุณแซนด์วิชขยะเอาไปครับขยะของคุณทาโก้อะเราสามารถเสกขยะเนรมิตขยะออกมาเป็นของอร่อยได้พวกเรานี่เก่งสุดยอด บอกเลยเอ้ยเราซื้ออันนี้ได้แล้วเช่าเพื่อนเพื่อนเช่าอันนี้ต้องเป็นจ้างอันนี้แน่เลยเออนี่ไง เช่าเพื่อนเพื่อนเช่าเช่าเพื่อนเพื่อนเช่าอันนี้ก็เช่าเพื่อนเหมือนกันทำอาหารก่อนทำอาหารก่อนโอ้เพื่อนทำนานจังอะ เราทำแป๊บเดียวเองนะไม่ถึงสิบวิแล้วดูเพื่อนสิบกว่าวินู่นน่ะเอาไปแตงโม <laughs> มันขุดมาจากอีกองนี้มายังไงวะ ทำได้ไงอะโอ้ยแพนเค้ก เราก็เนรมิตออกมาได้เนาะให้เพื่อนเราทำไปเติมขยะเติมขยะเข้าไปทำเร็วๆหน่อยอยากเช่าเพื่อนแล้ว เราเสกโต๊ะตรงไหนได้อ๋อเสกโต๊ะตรงนี้พิซซ่าเพื่อนยังไม่เสร็จอีกเหรออ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไงเพื่อนเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเออ โอ้โหเขาทำยี่สิบห้าวิเลยนะนี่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 อืมโต๊ะโต๊ะโต๊ะเฮ้ยขยะหมด เราต้องเติมเอ้ยคนนี้เหมือนมีเฮเลยหรือว่าเป็นมีเฮจริงๆมีเฮแน่เลยมีเฮหายไปแล้วเนี่ยอะไรอัปเกรด อัปเกรดอาหารดีกว่าต่อการขายเพิ่มราคาไป ศูนย์จุดศูนย์สาม ดอลลาร์พื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่เก็บขยะได้มากขึ้นคนงานทำงานเร็วขึ้นอ๋อเราอัปเกรดอย่างนี้ได้ด้วยยังก่อนยังก่อนเรายังไม่อัพเราจะไป ทำอาหารก่อนหรืออัพเลยดีตรงนี้โต๊ะสี่สิบสี่ตรงนี้สามสิบสองนั้นอัพเลยละกันเนาะแพงเอาเป็นอาหารที่ดีกว่าเอาเอาทั้งหมดเลยอ่ะ ช่วยช่วยกันไปโอเคเฮ้ย ใครกรีดอ่ะอ๋อเพื่อนยังทำไม่เสร็จ รอนานเกินเขาโมโหแล้วอ่ะโดนตีแน่เลยเอื้อโอ้โห โอ้ยคนนี้ก็โดนเหมือนกันคนนี้ก็โดนตบเหมือนกันเพื่อนเราก็โดนต้องรีบทำแล้วต้องรีบทำแล้วกอร์ดอนแรมซี่เขาดูถูกเราไว้เมื่อสิบปีที่แล้วบอกเลยนะไม่ยอมอาหารขยะของเราเนี่ยสุดยอดบอกเลยไม่ใช่ฟาสต์ฟู้ดนะแต่เป็นทาร์ตฟู้ดชาร์ตฟู้ดของคุณมาแล้วอุ๊ย เฮ้ยหมดแล้วอ่ะขยะหมดเราไปเอาวัตถุดิบเพิ่มก่อนนะเพื่อนเก็บ เก็บ เก็บ เก็บเราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราอะสามารถทำอาหารลดขยะของเราออกมาดีและประสบความสำเร็จเราจะพิสูจน์ให้เห็นกรีดอีก <laughs> อุ๊ย ไอ้โง่เอ้ย <laughs> มีด่าด้วยอะเราต้องพิสูจน์ให้กอร์ดอนแรมซี่เห็นเออว่าเขาอะว่าเราอะเป็นอาหารลดขยะใช่ไหมใช่นี่เป็นไงเราทำจากขยะเลยนี่ใช้เวลาตั้งรกรากถึงกับสิบปีเพื่อที่จะมาเปิดร้านเลยอะเนี่ยระหว่างสิบปีนี้เราทำอะไรอยู่หาทำเลที่มีขยะเยอะๆใช่ไหม ใช่แน่เลยนี่นี่เติมเติมเติมดูดิอัพอะไรได้อีกไหมเอ้ยสามสิบสองแล้วสามสิบสองแล้วจ้างเพื่อนจ้างเพื่อนเพื่อนเช่า จึงจึงจึงตั้งหมดว่าตั้งหมดตั้งหมดตั้งหมดแล้วอุ้ยโอ้โหแต่งตัวดูดีมากสู้ๆกันนะเพื่อนเช่ามีเพื่อนเช่าอีกอันนึงอ่ะดูดิอันนั้นคืออะไรต้นไม้น่ารักห้าคนเดี๋ยวเราไปดูกันกินไปกินไปมีอาหารอย่างอื่นไหมมีแต่แตงโมเหรอเอ้ย ฮะ เดี๋ยว ต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต้นไม้ที่น่ารักห้าคนหนึ่งสอง หนึ่งสองต้นไม้น่ารักหนึ่งสองก็มีสองอันอะแต่ที่ว่าห้าคนคืออะไรอะห้าคนคืออะไรไปถึงคนในเซิร์ฟเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าเกี่ยวไหม เกี่ยวไหมมีเพื่อนเข้ามาในร้านแล้วด้วยเติมขยะเติมขยะเติมขยะให้เพื่อนๆเราเออช่วยกันช่วยกันพวกเราเนี่ยมันทีมเวิร์กนี่ไงตังขึ้นเยอะมากอะขึ้นเร็วมากรวยบอกเลยรวยอัพก่อนละกันเติมขยะแป๊บแวะแวะเติมก่อนอัพอัพให้ถ้าเท่ากันเพื่อความเท่าเทียมเว้ย เออเท่าเทียมไออีกอีกอีกอ่ะหมดอ๋ออันนี้อันนี้โดนไม่เท่าเทียมโดน เขาเรียกว่าเอารัดเอาเปรียบ <laughs> ขยะมีไหมยังมีนะเอาเติมได้อีกเติมได้อีกได้เจ็ดอันเดี๋ยวเราช่วยตรงนี้ก่อนโหคนแต่งตัวไฮโซไฮโซก็มีหรอกแต่เขามากินอาหารขยะเรา เออเราคือร้านอาหารเราต้องแบบอาหารอร่อยขนาดไหนอะที่แบบคนแต่งตัวดูดีดูดีแบบคนมีตังอะมากินน่ะของแปลกไงคนเราชอบกินของแปลกใช่ไหมล่ะว่าทำอาหารจากขยะสิ่งเงี้ยโอ้โหร้อนแรง <laughs> แตงโมร้อนแรงแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนเราไปหาวัตถุดิบให้โอ้โหในตัวก็ไม่มีเลยอะเนี่ยรวบรวม รวบรวม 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 รวบรวมเราจะเอาไปแบบเยอะๆทีเดียวเลยเพราะตอนนี้เรามีพนักงานถึงกับกี่คนนะสามคนใช่ไหมสามหรือสองวะจำไม่ได้อะไรวะเพิ่งเล่นเมื่อกี้เพิ่งกดเพิ่งกดเพิ่มไปเมื่อกี้ด้วยประเด็นนะอยู่ๆก็จำไม่ได้เราคิดแต่เรื่องสูตรอาหารคิดแต่ว่าจะทำยังไงให้อาหารอร่อยไงอะไรอ่ะคนเพิ่งถูกจับมาแพะก็เลยขึ้นเดี๋ยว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 อะไรคือคุณถูกจับอ่ะ ใครจับเราพอบออาหารเราถูกสุขอนามัยจะตายกรมอุตุเข้ามานี่เหรอไม่ใช่เดี๋ยว กรมอุตุนั้นมัน พยากรณ์อากาศไม่ใช่หรออะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ก็ลืมที่เขามาเช็คความสะอาดสรรพากรมะใครวะกรมอุตุ <laughs> ทำดีๆนะเพื่อนเดี๋ยวกรมอุตุมา เร็วๆเออมาไงมาเป็นไก่ไก่เป็นตัวมาเป็นไก่ไก่เป็นตัว <laughs> อะไรคือมาเป็นไก่ไก่เป็นตัวรวบรวม รวบรวม รวบรวม รวบรวมอุ้ยเรามีตังค์เยอะแล้วนี่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอเก็บก่อนทีเดียวทีเดียว เฮ้ยตรงนี้เราเก็บขยะจนโล่งเลยอ่ะเฮ้ยฝั่งนู้นเห็นรถวิ่งผ่านเออน่ะเราเดินไปได้ไหมอยากลองจังเดี๋ยวค่อยไปท้ายเกมแล้วกัน เดี๋ยวร้านเราอยู่ไหนวะเอาร้านเรา <laughs> เข้าผิดร้านอะไรคือเข้าผิดร้านซื้อโต๊ะไปเลยถึงถึงโจ๊ะแพนเค้กขยะมาเสิร์ฟแล้ว เช่าเพื่อนได้ถึงจะ เฮ้ เออลุกมาก่อนขยับไปขยับไปขยับไปนิดนึงขยับไป โอ้คนนี้ร้านนี้เขาโกรธกันหนักมาก คนหาอาหารเอ้า มาทำให้ <laughs> ต้องมาทำร้านคนอื่นได้ด้วยเหรออ่าเสิร์ฟ อุตส่าห์มาช่วยนะเนี่ยก็มาโกรธเราเฉยอย่างงี้ระหว่างนี้รวบรวมก่อนรวบรวม รวบรวม รวบรวม รวบรวมอุ๊ย นี่มันบักเจี๊ยบ <laughs> บักเจี๊ยบมา ตามมาถึงไอ้นี้เมื่อไหร่เราจะได้ดาวที่สองสักทีเนี่ยเราต้องทำอะไรเราต้องอัพไปเรื่อยๆใช่ไหมนี่นี่นี่ยังไม่ได้อีกมันต้อง หนึ่งจุดหกแปด แต่ตอนนี้เรามี หนึ่งจุดห้าสาม ข้างก่อนอะเคยพูดเรื่องตัวเลขกับ iPhone อย่างเงี้ยเช่นอันเนี้ยถ้าเกิดอยู่หลังทศนิยมเนี่ยก็คือหลังจุดเนี่ยเราจะไม่สามารถอ่านหกสิบแปดได้เราต้องอ่านเป็นหกแปดก็คือ หนึ่งจุดหกแปด ไม่ใช่ หนึ่งจุดหกแปด นั่นคือเป็นการอ่านที่ผิดเพราะว่ามันไม่มีหลักมันคือจุดทศนิยมทำไมพูดไม่รู้เรื่องเลยว่าช่วงนี้นะโอ๊ยเป็นอะไรจังเลยอย่าไปอุ้ย ตกใจอย่าไปอ่านเป็นแบบหกสิบแปดหรือว่าเลขหลักสิบข้างหลังหรือหลักร้อยหลักพันนะอายเขาต้องอ่านเป็นแบบจุดทศนิยมต้องอ่านเป็นหน่วยแบบ หนึ่งจุดหกแปด ไม่ใช่ หนึ่งจุดหกแปด อันนี้ผิดหนึ่งจุดฟังฟังฟังดีๆฟังดีๆตั้งใจตั้งใจ หนึ่งจุดหกแปด คืออันที่ถูกอ่าเราต้องอ่าน หนึ่งจุดหกแปด อย่างเช่นตอนนี้ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดสี่เก้า ไม่ใช่ ศูนย์จุดสี่เก้า เป็นไงล่ะใครว่าเกมไม่มีประโยชน์เฮ้ยบักเจี๊ยบจะแย่งขยะแย่งแย่งบักเจี๊ยบจะไปไหนต่อ แย่ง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  เก็บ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  แย่ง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 โอ้ไม่ทันไม่ทันโอ้บักเจี๊ยบหาย อ่ะบักเจี๊ยบหายไม่ใช่ร้านบักเจี๊ยบไหม ทำไมของเยอะจังอะ อะไรเนี่ยอะ โดนขังไปแล้ว กลับมาแล้วว่าไงบักเจี๊ยบอันนี้ไงนี่ไงตรงนี้ไหนๆก็เดินมาแล้ว ชนได้ไหม มาเลยอุ้ยอุ้ยชนได้ตายปะไม่ตายด้วยมามามาอีอี เสียงคน มามามาเอื้อ บักเจี๊ยบบักเจี๊ยบร่วม ร่วมบักเจี๊ยบร่วมด้วย นะมาเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้จะกระโดดหลบอะดิอะดิอุ้ย เจี๊ยบข้ามถนนนะต้องดูรถดีๆนะอันตรายบักเจี๊ยบ บักเจี๊ยบ บักเจี๊ยบ เฮ้ย เอ้า เอ้าทำไมเดิน เมื่อไหร่จะอัปเกรดร้านนะสักทีอยากขยายแล้วตอนนี้เราอัพตรงนี้เต็มแล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็คือมีหน้าที่โปะอันเนี้ยเข้าไปกับรอขอยินดีต้อนรับสู่แมปร้านอาหารขยะนะน้องไก่ เอ้ยพบคนแอบวิ่งเข้าร้านเราอีกแล้ว บักเจี๊ยบ ทำไร ใช่ร้านเราไหมเนี่ยเดี๋ยว เข้าถูกร้านบ่เอ้านี่ร้านบักเจี๊ยบ อันนี้ร้านบักเจี๊ยบ ไม่ใช่ร้านเราไม่เป็นร้านบักเจี๊ยบหลงมั่วไปหมดเออเพี้ยนเพี้ยนเหลือเกิน เห็นไหมเนี่ยพอทิ้งขยะไม่ลงถังอะกองกองกันไว้อะทำให้คนอื่นต้องมาคอยเก็บขยะอ้าวน้องไก่หาย แล้วทำไมไม่ทิ้งขยะให้ลงถังกันเพื่อสภาพบ้านเมืองที่ดีขึ้นใครไม่อยากให้สภาพบ้านเมืองเราเนี่ยมีขยะเยอะขนาดเนี้ยเราต้องช่วยกันเก็บนะบอกเลยทิ้งอย่างนี้ไม่ได้มีถังขยะก็ต้องทิ้งลงถังขยะเออโหรถเฉียว มาทิ้งอย่างนี้ได้ยังไงอะโอ้โหแย่มากรับไม่ได้เลยจริงๆอุ้ยเอ้า <laughs> หลังหักแล้วมั้งน่ะเก็บเออหัวทิ่ม เออเราต้องมายืนอย่างนี้เวลาข้ามถนนดูถนนกันด้วยนะเด็กๆหรือใครข้ามถนนไม่เป็นหรือไม่กล้า ก็จูงมือพ่อกับแม่ได้เออเอาจริงๆนะพี่อายุเท่านี้พี่โตขนาดเนี้ย พี่ยังข้ามถนนไม่เป็นเลยเอาจริงๆกลัวนี่มันร้านน้องไก่นี่นะ น้องไก่ทำไร ต้องมาโปะอาหารตรงนี้น้องไก่เก็บขยะมาแล้วมาโปะตรงนี้นี่ตรงนี้เออนั่นแน่นั่นแน่ อยากทำมั่งอ่ะ เอาไปนะ บ๊ายบาย <laughs> ขโมยวันนี้เสิร์ฟร้านตัวเองได้ไหมเอ้ยเสิร์ฟได้ ป้าโตเพื่อความว่องไวเราจะไปแย่งเขา เราจะไปแย่งเขา <laughs> มีโกรธ <laughs> มีโกรธอ่ะ เฮ้ยเขาไปร้านเราเขาไปร้านเราอ่ะเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟหยอกเล่นหยอกเล่นเขาไปร้านเราเอาจริงๆทำไม่ได้หรอกของพี่มีพนักงานเยอะแล้ว เออทำไม่ได้น้องไก่จะไปเก็บขยะก้อนไหนพี่จะไปด้วย <laughs> เอาก้อนนี้เหรอโอเคเอ้ยไม่ทันก้อนไหนก้อนไหนก้อนไหน ก้อนไหนอ๋อก้อนนี้ก้อนไม่ทัน ก้อนไหนอีกก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้เออโอเคโอเคเอาก้อนนี้ใช่ไหมก้อนไหนอะมีโกรธ <laughs> มีโกรธอ่ะไม่แกล้งกันดีกว่าเดี๋ยวงอนรวบรวม รวบรวมก็มันไม่มีอะไรทำบ้าถึงขยะจะเต็มตัวแล้วตอนนี้เราก็ทำได้แค่รวบรวมกับรวบรวมแล้วก็อัปเกรดเอ้ยอัปเกรดไม่ได้แล้วต้องรอตังค์เฮ้ยตังค์ครบแล้วเนี่ยไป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  เบะแล้วก็มาอัปเกรดร้าน จริงจริงจ้ะ เอ้ย ตังค์ซื้อโต๊ะก็ไม่พอโอ้โหโคตรกากเอาเป็นว่าวันนี้เราพอกันแค่นี้ละกันใครที่อยากให้พี่เล่นอีกเนี่ยพี่อยากจะบอกว่าคิดว่าอาจจะไม่ได้อัดแมปนี้แล้วนะแต่ว่าใครอยากรู้ว่าร้านพี่พัฒนาไปขนาดไหนแล้วเนี่ยร้านนี้เนี่ยสามารถเข้าจอยตามพี่มาได้เพราะพี่คิดว่าพี่จะเล่นต่ออ่าคิดว่าจะเล่นต่อแต่คิดว่าจะไม่ได้อัดแล้วแต่ว่าจะเล่นต่อไปใครที่อยากรู้ว่าร้านพัฒนาไปขนาดไหนแล้วเนี่ยให้กดจอยตามเข้ามาได้เลยมาเล่นด้วยกันเลยจะได้เห็นร้านแบบของจริงเลยยังไงวันนี้พี่ RINNE ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะเล่นแมปอะไรกันอีกไว้รอชมกันได้เลยบ๊ายบาย